สวัสดีครับ แน็กจาก Bonsai Story นะครับ EP นี้ เราจะมาแนะนำเรื่องการซ้อนกระถางนะครับสำหรับผู้ที่เลี้ยงไม้เล็กนะครับ ว่าก็สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่า มีวิธีไหนที่เลี้ยงไม้เล็กแล้ว เลี้ยงง่ายและสวยงามนะครับ วันนี้เลยจะมาแนะนำวิธีการซ้อนกระถางนะครับ มีคำถามนะครับ ว่าทำไม เราถึงต้องซ้อนกระถางนะครับ ให้พี่ๆทุกท่านสังเกตดูนะครับ จากกระถางไม้จิ๋วไม้เล็กเรานะครับ ใบนี้กว้างประมาณ9เซน นะครับ สูงประมาณ3เซน 3.5 เซน ใบนี้ถ้าเราใส่ดินลงไปรวมทั้งต้นไม้แล้วเนี่ย ดินเนี่ยจะเก็บรักษาความชื้นได้แค่ประมาณ ครึ่งวันเช้า ครับ ถามว่าเลี้ยงในกระถางนี้เลยได้ไหมโดยที่ไม่ต้องซ้อนเลี้ยงได้ครับแต่ว่าเราต้องรดน้ำ ช่วง ครึ่งวันหลังจากครึ่งวันเช้า เพิ่มอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อที่ให้เขามีความชื้น อยู่ในดินอยู่ในกระถางนะครับ แต่ถ้าเราไม่ว่าง เราไปทำงานเราสามารถใช้จานรอง หล่อน้ำเสริมไว้ได้ถ้าอยาก เลี้ยงในกระถางเดิมของเขานะครับ แต่ทีนี้ บางที เราอาจจะไม่มีเวลามากนะครับในการดูแล เราก็เลยว่า ใช้กระถางเล็กเนี่ยซ้อนลงไปในกระถางใบใหญ่เนี่ยครับ โดยที่กระถางใบใหญ่เนี่ย ใส่ดินไว้ให้เต็มนะครับไอ้เจ้ากระถางใบใหญ่เนี่ยครับมันจะช่วยรักษาความชื้นของกระถางใบเล็ก ไว้ นะครับถ้าเราเลี้ยงต้นไม้ไว้สักระยะหนึ่ง เขาจะออกราก จากด้านล่างลงไปดูดน้ำจาก กระถางใหญ่ เมื่อเรามีกระถางใบใหญ่ซ้อนอยู่เนี่ยจะเก็บความชื้นได้มากขึ้น ก็สามารถทำให้มีน้ำหรือความชื้นเนี่ย ไว้สำหรับปรุงอาหารได้ทั้งวัน กับต้นไม้ของเรานะครับ แต่ถ้าไม่มีใบใหญ่ข้างล่างล่ะก็จะมีแค่ ความชื้นที่อยู่ในกระถางใบเล็กเนี่ยซึ่ง ประมาณครึ่งวันเนี่ยก็จะหมดแล้ว มันจะทำให้ต้นไม้เราแห้งเหี่ยวไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะคายน้ำจนหมดต้นนะครับเพื่อ ปรุงอาหารนะครับแต่ถ้าเรามีน้ำชดเชยเนี่ยเราจะเลี้ยงเขาง่ายขึ้นดูแลเขาง่ายขึ้นเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธี การทำอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นต้น ที่เราวางซ้อนไว้แล้วนะครับ ต้นนี้เราวางซ้อนไว้ประมาณ2เดือนนะครับ สังเกตได้ว่ารากจากกระถางบนเนี่ยลงไปดูดน้ำ ดูดอาหารจากกระถางข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราดึงออกมาดูแล้วเนี่ยแข็งแรงประมาณนี้ ต้นไม้เนี่ยสามารถอยู่แดด 100% ได้เลย แดด 100% ก็คือแดดทั้งวันตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย กระถางใบนี้จะช่วยเก็บความชื้นให้กับ กระถางใบเล็ก นะครับ นะต้นไม้จะมีความชื้น เพียงพอในการดำรงชีพนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าถามว่า ซ้อนนานแค่ไหน ถึงจะ โอเค ถ้าโดยระยะ ที่สวนทำนะครับ ก็จะประมาณ 1-2 เดือน เราจะยกขึ้นมานะครับ ตัดรากด้านล่างออก แล้วก็เปลี่ยนดินในกระถางซ้อนใหม่นะครับ ถ้ารากเยอะขนาดนี้ แต่ถ้ารากยังน้อยกว่านี้ เราก็แค่ตัดรากออกแล้วค่อยวางลงไปใหม่นะครับ เพื่อ ไม่ให้ต้นไม้เนี่ย ดูดซับ อาหารมากเกินไปนะครับ จะไม่หลุดฟอร์มง่าย จะคุมฟอร์มได้ง่ายกว่า นะครับ แต่ถ้าเราปล่อยให้กิน เยอะๆในระยะเวลายาวๆเนี่ย ต้นไม้อาจจะ หลุดฟอร์มได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำก็ประมาณ 1-2 เดือนยกขึ้นมาตัดรากที่ลง ไปกระถางด้านล่างสัก1ครั้งนะครับ ให้เขางอกลงไปใหม่ สำหรับ EP นี้นะครับ พี่ๆหลายๆท่านก็น่าจะได้ คำตอบสำหรับว่า ทำไม เราต้องเลี้ยงต้นไม้แบบซ้อนกระถางนะครับ EP หน้าเราจะมีวิธีการซ้อนกระถางนะครับ มาแนะนำกัน ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีข้อมูลดีๆอย่างเงี้ยนำเสนอใน EP ต่อๆไป ขอบคุณครับ